โกนเกลี้ยงเลยแบบโจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้า
เหมือนในในสครีมนะใช้เลื่อยตัดเลยนะ
เตียนเลยอะ เตียนเลยอะเตียนเลยอะหมอเขาบอกว่าเดี๋ยววางยาสลบนะผมก็บอกโอเคครับจำไปเลยนอนมองเพดานอยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบวิ กูหลับเลยหมอถือมาถุงนึงพลิกเลย หมอถือถุงมาเป็นถุงพลาสติกใสๆข้างในมีก้อนกลมๆชุ่มไปด้วยเลือด
เออ อ่า ก้อนอะไรวะ
มันคือไข่กูเอง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่พวกเราอีกแล้วนะครับกับ PHUMPHAM
กับช่วงนี้คือช่วง
เมาส์มอยซอยยิกยิก อยู่กับช่วงเดิมอีกแล้วครับบอกเลยว่าที่ที่เดิม
ที่เดิมเลยครับ
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์เฉียดตายของแต่ละคนนะครับ
ครับ ก็ยังไง
เริ่มจากที่มึงเลยตั้น
ใครสวัสดีครับ
โอ้ของผมล่ะโอ้ยพูดแล้วจะเป็นลมเลย
ทำไมเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าดมนะ
คือเรื่องผมมันก็นะก็แบบเฉียดตายจริงๆอ่ะเป็นแบบประสบการณ์น่าจะรถล้มครั้งแรก
เฮ้ย
อืมเอาทำไมถึงรถล้มเอาเล่าเหตุการณ์
ๆคือ เออ คือวันนั้นมันเป็นเป็นแบบเช้าสดใสเป็นวันก่อนที่จะแบบเรียนรอดอเสร็จวันสุดท้ายอ่ะ
วันอะไรวันอะไร
มันเรียนรอดอ
อืม
ตอนนั้นอ่ะแต่วันนั้นอ่ะตอนเช้าสดใสของผมอ่ะเตรียมตัวจากบ้านแต่งตัวดีขี่รถ
อ๋อ
โก้
อืม <laughs> คือปกติแล้วรุ่นเนี้ยมันจะขี่เร็วไม่ค่อยได้หรอกสูงสุดก็คงห้าสิบแต่ผมเนี่ยทำความเร็วได้แปดสิบ
เฮ้ย
เจ๊
เออ
ถือว่า
คนมันแรงเกินรถอ่ะ
เออ
รถไม่แรงแต่คนแรงกว่ารถอ่ะ
เออ
ถือว่าขับไวนะ
อันนี้ซีเรียสละมันเป็นแบบน่ากลัวจริงคือตอนนั้นอ่ะ
อ่า
เช้ามันแบบฤดูหนาวเลยมันแบบตอนนั้นอ่ะหมอกลงแต่มันก็ไม่ได้บังอะไรมากนะแต่
อืม
อืม
ผมก็ขี่รถเร็วตอนนั้นอ่ะแบบทางตรงแล้วมันจะมีแบบโค้งผมเลยขี่แบบรวดเร็วเพราะว่ามัน
เลยแหกโค้งไปเลย
ไม่โค้งไม่แหก <laughs> คือตอนแรกอ่ะจะหลุดโค้งแล้ว
อ่า
แต่แบบมีมอไซค์อยู่ข้างหน้าผมก่อนพอดีผมก็เลยแบบจะชนเขาอะแต่หักหลบได้ทัน
อืม
เฮ้ย
ก็เลยรอดจากมอไซค์
นาน
แล้วหมาก็วิ่งตัดหน้า
เฮ้ย
แล้วอยู่ดีอะมันก็พุ่งเข้ามาจากไอ้ข้างทางไงแล้วมันก็
อืม
คือผมหลบรถอีกคันนึงแต่หมามันก็มาอีกกับอีกทางนึงผมก็เลยอยู่กลางแบบกลางเลนทั้งสองซ้ายขวาผมอยู่ตรงกลาง
ใช่ เลือกทางไหนใจก็เจ็บ
เลือกรถ ก็น่าจะทิ่มรถ
อ๋อ
ซาเล้งอ่ะรถซาเล้งก็น่าจะ
อ๋อ
ตำตำเขาเรียกตำ
ไปแบบ ตำแล้วก็ไปอยู่ตรงที่นั่งซาเล้งอ่ะถ้าตรงนั้นอ่ะนะแต่ผมเลือกหมาไงผมชนหมา
เขารักหมา
คือชนแบบจังๆเลยอ่ะตูดหมา หมามันวิ่งมาแบบผมเป็นกลางเลนหมามันวิ่งซ้ายก็มากลางเลนมันชนตูดหมาพอดีแล้วรถก็เลยคว่ำ
อืม
ครอบยังไง
ถลายเลยแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันถลายแบบตีลังกาหรือยังไงแต่ผมแบบจำได้ว่าถลายเสร็จหน้ามองฟ้าไหลเป็นแบบ
เย็ด
ตอนนั้นคือแบบ เชี่ยท้องฟ้า
สดใส มันสดใสไหม
เชี่ย
สดใสแบบ คือหลังก็ถลายไปด้วยแต่ตอนนั้นใส่กระเป๋านักเรียนอยู่อ่ะมันก็เลยแบบ
อ๋อ
อ๋อมี safety safety ใส่หมวกกันน็อกเปล่า
ซับแรงด้วย ใช่ใช่ใช่ปลอดภัยปลอดภัย
อ่าถือว่าทำดีใช่ใช่ถือว่าทุกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ
อันนี้ครับต่อไปครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ ครับผม
นี่ก็ลุกขึ้นมาไอ้เชี่ยหมาตัวที่ผมชนอ่ะมันยังอยู่แล้วมันมองผม มันบอกว่ามึงชนกู มึงผ่านตรงนี้
มึงโดนแน่
กูจะตัดหน้ามึงอีก รู้สึกได้เลยมันพูดอย่างนั้นอ่ะเออเออมันก็มีแค่นั้นแหละ
แล้วหมาทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
อยู่แม่งยังไม่ตายเลย คนแม่งเจ็บหมาแม่งถลอกไอ้ ชนตูดมันตูดมันถลอกแต่ผมนี่แบบแขนหักอะ ห้อยอยู่เงี้ยเดือนหนึ่ง
อืม
ซาซากโยเลย
เออ
เป็นซาซากโยเลย
เอาซากิ
ต่อมาโอเว่น
น้องผมก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจำถ้าจำคลิปได้มันจะเป็นคลิปที่เราไปถ่ายกับน้องอะไรนะ
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สอ่าอะไรที่เราไปถ่ายกับน้องเฟิร์สไอ้ทีเนี้ยเราไปศรีสะเกษใช่ไหมซึ่งเราไปพักบ้านตั้ง
ใช่ใช่
อ่าซึ่ง มันเป็นหลังจากที่เราอ่ะถ่ายกับน้องเฟิร์สเสร็จแล้วแต่ว่าพวกเราก็เลยแบบวันไหนวันสุดท้ายไงจัดเต็มเลย
ต้นเหตุนะครับเกิดมาจากผมเองไง
<laughs>
คนที่ก่อก็คือผม
เออก็นั่นแหละเราก็เลยจัดเต็มเลย
ปาร์ตี้
อืมตอนนั้นก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าเรากินกันกี่คนนะ
โอ้กินหมดกองอ่ะไอ้เล็กไม่ได้กิน
ใช่ใช่
เล็กมันถือศีล
มี
อืม
อยู่
ถือศีลไม่
นั่นแหละก็เราก็กินกันตอนแรกก็มีอยู่เหมือนอยู่กันทั้งทั้งกลุ่มนี่แหละ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบก็ทยอยไปนอนกันเพราะแต่ละคนเริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม
อืมทีเนี้ยก็เลยเหลือกันอยู่สามหน่อ ก็มีผมกับเบสแล้วก็ไอ้ตากล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้
อืม ใช่ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อชื่อบอลชื่อบอลนี่แหละซึ่งซึ่งบอกบอกเลยนะไอ้เคียเนี่ยแม่ง ทำเอากูเข้าโรงพยาบาลนะ บอกไว้ก่อนเลย ซึ่งมันก็เมาวันนั้นอ่ะเหมือนนั่งกันอยู่สามคนมั้งไอ้บอลก็เมาเบสก็เมากูก็เมาแต่กูยังตั้งสติได้ก็เลยแบบเหมือนนั่งกินกันอยู่สักพักหนึ่งอยู่ดีหิว
ใช่
ไอ้สัตว์ไปปล้นมาม่า <laughs> สบายสัตว์
ปล้นมาม่าย่าตั้งมากิน
ปล้นมาม่าไป
กูยังไม่รู้เลยว่าบ้านอยู่ตรงไหน เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลย
นั่นแหละก็เลยแบบกินมาม่ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบเหมือนแบบมาม่ามันมีกี่ห่อนะห่อเดียวปะ
ห่อมึงมั้งน่าจะห่อสองห่อไม่เกินเนี้ยเพราะว่าน้อยมากอะจำได้
เออประมาณห่อ เออนั่นแหละ แล้วต้มกินกันก็เลยแบบมันไม่อิ่ม
มันไม่อิ่มนั่นแหละ
สิ่งที่ต้องทำก็คือขับมอไซค์ไปซื้อมาม่าครับทุกคน
ใช่
คันคันเดียวกับกูปะ
อ่ะ
คันเดียวเลย
ไอ้สัตว์ไอ้ร้านพิการใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคันกัน
ก็เราไปซื้อมาม่าเสร็จปุ๊บเราก็ซึ่งร้าน
ปิด
ที่เราไปซื้อมาม่าใช่มันปิด
ใช่ร้านปิด
ใช่เราก็ขับกลับมาทีเนี้ยเราก็รู้สึกแบบว่า ไม่รู้จะทำอะไรก็แบบเหมือนแต่ละคนก็จะเข้านอนแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เออเริ่มไม่ไหวแล้วซึ่งแล้วก็เหล้าที่ชงไว้มันก็ยังอยู่ กับเหล้าที่เหลืออยู่ของคนอื่น สิ่งที่บอลทำรู้ไหมคืออะไรเทรวมกัน
mix
mix
เป็นการ mix
mix and match ระหว่างเหล้าไทยกับเหล้าเกาหลี
ใช่
ออโตเก ก็เลยแบบบอลก็เลยเหมือนมันเมามันเมาอ่ะมันก็แบบเทรวมกันแล้วบอกอ้าวเว้นกินให้หมดเสียดาย
ใช่
ใช่สิ่งที่กูทำก็คือหมดแก้วแล้วทุกคนก็หนีเข้าไปนอนเสร็จปุ๊บก็ไปนอนกันหมดเลย
ใช่
สักพักหนึ่งผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบ มีคนเปิดประตูตอนที่เราตอนนั้นเรานอนรวมห้องกันใช่ไหมเออทีนี้ก็รู้สึกเหมือนแบบประมาณตีหนึ่งตีสองเนี้ย รู้สึกเหมือนมีคนเปิดประตูเข้าไปเข้ามาน่าจะเป็นมึงแหละ
ใช่ใช่จะจะเป็นกูเพราะตอนนั้นกูมีมึงด้วย
เหรอ
เราวนกันอ้วกอยู่เนี่ยคืนนั้นอ่ะเราวนกันอ้วกกัน
มึงถามก่อนคณะกูได้สติหรือเปล่า
อืมกูกูก็จำแม่งราวว่ากูเดินอ้วกอยู่งั้นอ่ะ
อ่านั้นผมก็รู้สึกแบบมันเหมือนมันมวนมวนท้องมันร้อนท้องนิดนึงมันเหมือนจะอ้วกก็เลยลุกออกไปจะอ้วกแต่ความ ขอคำหยาบนะความเหี้ยคืออะไรรู้ไหมกูเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ไอ้เหี้ยฝาชักโครกปิดอยู่กูเปิดขึ้นมาอ้วกเต็มโถเลยไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่กูแล้ว กูไม่เคยปิดฝาโถ
กูแบบอ้วกเต็มโถเลยกูแบบไอ้เหี้ยใครอ้วกวะไอ้สัตว์กูว่าไอ้เหี้ยกดโครกแล้วกูค่อยอ้วกเองแหละกูอ้วกเสร็จปุ๊บกูก็กลับไปใหม่พอกลับไปเสร็จปุ๊บมันเหมือนน่าจะเป็นมึงมั้งเดินออกไปอีกรอบนึง
อืมอาจจะเป็นกูก็ได้แหละก็อ้วกเรื่อยๆฮะ
มันก็เดินออกไปอีกรอบนึงเสร็จปุ๊บมึงก็เดินกลับมาปุ๊บแล้วเหมือนกูก็เหมือนจะอ้วกอีกรอบนึงกูก็เดินออกไปอีกรอบนึง เออดีรอบนี้มึงกด นั่นแหละ ดี
ไม่รู้กูยังไม่ได้ดูหรอกกูเก็บงานเนียนเสมอ
เออ
เออดีรอบนี้ที่มึงกดโอเคกูก็อ้วกปกติเลยกูก็กลับมาเสร็จปุ๊บกูคิดในใจเชี่ยปวดท้องว่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มันรู้สึกแบบมันเหมือนมันมวนท้องอ่ะมันเหมือนแบบมันจะอ้วกแต่มันก็เหมือนจะอ้วกไม่ออกอ่ะ
เออ
เออมันร้อนมันแสบท้องไปหมดอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบใครมันมียาไทยอะไรบ้างวะ ก็เลยกูเหมือนจำได้ว่าตอนเหมือนเราเราขนกระเป๋ากันอ่ะเหมือนจำได้ว่าไอชีสเอายามาก็เลยไปขอยาไอชีส
โอ้ อืม เอ้ย
เออชีสก็เอายามาให้เสร็จปุ๊บก็กินไปกินไปแป๊บหนึ่งกูลุกขึ้นมาอ้วกอ้วกเป็นยานั้นเลย <laughs> จำได้ว่าแบบอ้วกเสร็จปุ๊บแบบกูคิดในใจเลยกูต้องอ้วกอยู่ประมาณหลายรอบแม่เลยนอนหน้าห้องน้ำแม่งเลยก็เลยแบบคิดในใจก็คือตอนนั้นก็ประมาณตีสามมั้ง
อืม
กูลง story เลยว่าแบบปวดท้องมาไม่ไหวอ่ะอยากไปโรงพยาบาล
อืม
ตอนนั้นก็เลยแบบเหมือนแบบว่าเหมือนเน็ตบ้านตั้งอ่ะเหมือนแบบมันเป็นเบอร์เบอร์โทรพ่อตั้งก็เหมือนจำได้อะไรก็เลยแบบโทรหาพ่อตั้งซึ่งมันเป็นจังหวะที่พ่อตั้งตื่นพอดีเพราะว่าเขาต้องมารดน้ำสวนทุเรียนเขา
อ๋อ ใช่
อืม
เออ
ตั้งเจ้าของสวนทุเรียน
<laughs> อะไรก็โทรหาเขาเขาก็ขับรถมารับเลยกูว่าไปโรงพยาบาลเลยเนี่ย
อ๋อ
อะไรก็ไปโรงพยาบาลไอ้เหี้ยเอาง่ายๆนะไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บอะสิ่งที่เจอคืออะไรไหมเป็นอะไรมาครับไปทำอะไรมาซักกูอยู่นั่นแหละกูจะตายห่าอยู่แล้วไอ้เหี้ยก็แบบมันตรวจความดันตรวจเลือดตรวจอะไรกูเยอะแยะก็ไม่รู้กูก็แบบกูบอก ผมไม่ไหวพี่เอารักษาผม <laughs> ผมไม่ไหวแล้วเขาก็เขาตรวจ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 เขาก็ให้น้ำเกลือแล้วก็นอนไปนอนได้ชั่วโมงหนึ่งมั้งเออมันก็ดีขึ้นเออก็เลยกลับพอระหว่างกลับเสร็จปุ๊บพ่อมันก็แวะซื้อน้ำเต้าหู้มาให้ด้วย
อืม โอ้
อืม
ไม่น่าได้กินเต้าหู้กันยกทีมเลย
ใช่ใช่ และและต่อจากนี้พอพวกผมตื่นกันขึ้นมานี่เลยต่อจากอันนี้เลยพวกผมตื่นกันขึ้นมาปุ๊บผมมองไปที่ไอโอเว่นเห็นแขนมันมีอะไรแปะก็ไม่รู้ผมไปถามไอเว่นใครอะไรแปะแขนมึงอะไอเว่นบอกไปโรงพยาบาลมาทุกคนที่นอนอยู่กันอะนอนกันอยู่แปดคนอะไม่มีใครรู้เรื่องสักคน เพื่อนไปโรงพยาบาล มีแต่ข้างนอกมีแต่น้ำเต้าหู้กับขนมปาท่องโก๋
เออ
กูคิดว่าพ่อตั้งใจดีพาไอเว่นไปโรงพยาบาลจะตายห่าอยู่แล้ว
ไหน
นอนกันนิ่งกิ๊บเลย
ตื่นมาเปิดโทรศัพท์พ่อทักมาเสร็จมากินเหล้าก็ระวังกันนะลูก อย่าอย่ากินจนเสียสุขภาพนะ
เออ
เตือนกันด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับสุราเป็นสิ่งไม่ดีครับเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ก็
ครับ ครับ แดกครับ
จัดไป
เอาเรื่องเรื่องจานเบสบ้าง
เออเรื่องจานเบสดีกว่า
ใช่ใช่ต่อไปเป็นเรื่องผมอ่ะโอ้โหประสบการณ์เฉียดตายนะตอนประถมประถมอีกแล้วตอนนี้
อืม
โอ้โหเรื่องนี้ถ้าถ้าเล่าไปนี่
ไป
อายคนอื่นเขาได้นะแต่ไม่ซีไงหน้าด้านอยู่แล้วเหตุมันเกิดขึ้นตอนประถมครับตอนนั้นตอนประถมช่วงนั้นไม่ค่อยชอบนี่มั้ง
อืม
ไม่ค่อยชอบใส่เกงในเท่าไหร่ แม่ง มันไม่สบายไงมันไม่โล่งอ่ะมันไม่ส่วงอ่ะ มันไม่ส่วงอ่ะใช่ป่ะตั้งก็ตั้งอ่ะรู้จักว่ามันไม่ส่วงอ่ะ
เออไม่สวง
ไม่สุด
พอตื่นขึ้นมาผมรู้สึกปวดๆประมาณแถวแถวท้องนี้
อ่า
ผมก็ลุกขึ้นไปไอ้เชี่ยกูเป็นไรปะวะ
เออ
ลุกไปหยิบเกงในมาใส่เลยนะตอนนั้น โง่ชิบหาย ตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เดินไปเรียกแม่แม่หนูไม่ไหวแล้วหนูปวดท้องแม่ก็เลยให้ปู่ข้างบ้านพาไปหาหมอพอไปหาหมอปุ๊บหมอถามเป็นไร
เออ
ผมก็บอกไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ตอนนั้นไม่รู้อ่ะโหปวดปวดมากเลยหมอเข้าไปดูในห้องฉุกเฉินปุ๊บหมอเขาจะดันขึ้นไป
อืม
ได้
ดัน
ได้เลย
หมอบอกเป็นไส้เลื่อนกำลังพยายามจะดันขึ้นไปข้างบนไงพยายามดันพยายามดันผมก็แบบโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาหมอหมอหมอพอหมอบอกว่าโอ้ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้ต้องเป็นต้องผ่าตัดผมนี่แบบโล่งใจเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ ผ่าตัด
ผ่าตัดผ่าตัดผ่าตัด หมอก็เลยย้ายผมจากโรงพยาบาลไปตัวเมืองแบบว่าโรงพยาบาลข้างนอกอะไปตัวเมืองเข้าไปตัวเมืองปุ๊บเขาก็ต้องให้รออะ
อืม
สรุปมาผมเป็นไส้เลื่อนวันตอนนั้นนี่จำได้เลยประสบการณ์เข้าไปมีใช่แต่ก่อนเข้าไปห้องผ่าตัดนะครับผมเป็นแถวๆนี้ไงการจะผ่าตัดมันก็ต้องมีแบบว่าทำความสะอาดนิดหน่อย
อืม
พยาบาลเดินมา พร้อมกับใบมีดโกนแล้วก็สบู่
ไอ้ที่โกนแล้วก็สบู่
ใช่ใช่แต่ไม่ได้โกนหนวดให้ผมนะ
อ๋อก็ต้องทำความสะอาดตรงนั้นก่อนอ๋อ
ใช่ใช่แถวๆนี้ก็
ไม่ไม่
เยี่ยมเลย
มันงอกแล้วเหรอ
อุ้ยกูขึ้นไว้ โอ้โหกูมีตั้งแต่ประถมอ่ะ ธรรมดา
กูก่อนจะงอกก็นานอยู่นะ
นั่นมันมึงอันนี้มันกูไง โตไวไปหน่อยมันจะเป็นโตไว
เออต่อไว้ต่อไว้
อ๋อตัวไว้ตัวไว้
เออโหหมอโกนให้เกลี้ยงเลยพยาบาลอ่ะโกนโกนเกลี้ยงเลยแบบโจ๊ะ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 
เหมือนในในสกรีมนะใช้เลื่อยตัดเลยนะ
เตียนเลยอ่ะ เตียนเลยอ่ะเตียนเลยอ่ะตัดตัดแบบ แต่กูกลายเป็นหนูกะทิเลยอ่ะ แล้วพอผ่าตัดเสร็จพอลุกพอตอนเช้าปุ๊บเขาพาผมไปห้องผ่าตัดจำได้เลยไฟในห้องผ่าตัดสว่างมากและแอร์หนาวมาก หมอเดินมาถามเป็นข้างไหนลูกผมบอกข้างซ้ายครับเขาเปิดขึ้นมาตอนนั้นไม่อายแล้วหมอเห็นเจียวอ่ะ
เด็กก็เด็กไง
ไม่อายแล้วกูปวดกูปวดท้องมากอ่ะตอนนั้นอ่ะหมอเขาบอกว่าเดี๋ยววางยาสลบนะผมก็บอกโอเคครับจำไปเลยนอนมองเพดาน อยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบวิ กูหลับเลยตื่นมาอีกทีคือกูลืมตาอีกทีนึงกูอยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วหมอเขาโทรบอกว่า เอามารับปัสสาวะได้เลยนะแบบว่าตื่นแล้วรับไปนอนที่เตียงโอ้โหแล้วสักพักนี่พ่อกูก็มาบอกว่าเป็นไรเจ็บไหมกูบอกเจ็บมากพ่อ
อืม
ผ่าตัดไอยังเจ็บอ่ะ เจ็บแบบเจ็บชัดๆอ่ะแล้วหมอก็เดินมาบอกกูหมอถือมาถุงนึงพลิกเลย หมอถือถุงมาเป็นถุงพลาสติกใสๆ
เออ อ่าฮะ
ข้างในมีก้อนกลมๆชุ่มไปด้วยเลือด
ก้อนอะไรวะ
มันคือไข่กูเอง
อันท้านั่นเอง
ใช่ใช่มันคือก้อนอัณฑะหมอบอกว่านี่แหละครับที่มันเลื่อนมาเป็นก้อนอัณฑะก็คือตอนนี้หมอตัดของกูแล้วอันนึงถ้าหายไปอันนึงคือกูไม่มีเลยล้นเลย
เออ
แล้ว
ผลิตเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เออ
ไม่ทำไมมันเป็นไส้เลื่อนได้เพราะไม่ใส่กางเกงในเนี่ยนะ
ไม่รู้บอกที่กูไป search หาข้อมูลมาไส้เลื่อนมันก็แบบว่าเป็นได้ทุกคนไม่เกี่ยวกับใส่เกงในไม่ใส่เกงในอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแค่แบบว่าตรงไข่ที่มันจะเลื่อนไงสามารถลำไส้ลำไส้เราอะสามารถเลื่อนไปได้ทุกที่ที่มันไปได้
อ๋อ
มันจะสามารถเลื่อนได้หมดไง
ลงขาเลยเหรอ
เออได้ได้ได้มันสามารถลงคงลงขาลงได้หมดนะแต่ว่ากูโชคร้ายไงที่เป็นไข่ไอ้สัส มึงคิดดูดิคนเราปกติมีสองอ่ะไอ้เหี้ยกูแบบว่าไอ้สัตว์เหลือหนึ่งอ่ะ
เหลืออันเดียว
เออหมอเขาไปเล่นอ่ะ ตัดกูกูไปอ่ะไม่ถามกูด้วย
ก็ตัดถูกฝั่งนะ
โอ้พี่ หมอตัดไปหมอถือมาให้ดูข้างในกลมๆเออทำร้ายจิตใจกูว่าถือมา
โอ้ยหมอ
แล้วก็มีเลือดข้างในถุงด้วยหมอบอกว่าโตมาก็ไปตรวจแล้วหนูอาจจะเป็นหมันได้กูนึกแบบว่าไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
อย่างน้อยกูก็หายปวดอ่ะ
ตอนนี้
ฮะ
ตรวจยัง
ยังไม่ได้ตรวจเลยแต่ไม่น่าจะเป็นหมันหรอกธรรมดาไอที่มีโอ้ประสิทธิภาพอยู่แล้ว ฟิตฟิต
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่ใช่
เชื่อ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 
ก็ขอเตือนน้องๆนะครับ
ทำไมมึงเชื่อวะไอ้เหี้ย เนี่ยแปลกๆไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะว่ามึงเกือบโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ อาจารย์ไงอาจารย์
ได้
สอนสอน
อาจารย์เปิดให้ดู
ไม่ มันคือกล่องดวงใจของผู้ชายแล้วมันหายไปข้างหนึ่งอ่ะมึงคิดดูว่ากูต้องเศร้าแค่ไหนอ่ะ
อืม
ทุกวันนี้กูนอนร้องไห้ทุกคืน ที่ไข่
ไข่กู
ไอ้กูไปแล้ว
แต่มันก็ดีตรงมันเดินโล่งไงมันไม่ต้องแบบเสียอะไรขนาดนั้นคล่อง
อ๋อ อ๋อมันอ๋อมันไม่ชนกัน
มันคล่อง
โอ้ไข่มึงตรงเตงเนี่ย
มันคล่องดี
เกินเกงกูเกงอย่างเงี้ย
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ดิ
เออ
เตือนน้องๆหน่อย
อืม
อ่าน้องๆที่กำลังโตเลย
ใช่ใช่ประสบการณ์เฉียดตายก็เอาเอาจริงน้องๆก็อย่ามีกันเลยนะแบบว่ามันเฉียดตายอ่ะ
อืม
อย่าใช้
ใช้ชีวิตยังมีสติ
เสียใจเรื่องอะไรบ้างนะวันนี้
ทุกคนก็ระวังเพื่อนๆข้างๆกายไว้นะครับ
ก่อนนี่เฉียดตายก็ระมัดระวังของตั้งก็ระมัดระวังการขับรถไว้
ใช่ครับ
ของโอเว่นก็ระมัดระวังการเรื่องการกินการดื่มเงี้ย
ครับ ใช่
สุรานี่ก็ไม่ควรถ้ามันไม่สนุกกันจริงอ่ะถ้ามันก็ใช่
ก็กินกินกินพอประมาณดีกว่า
น้องผมก็อย่าลืมใส่เกงในกันนะครับ อันตรายสุดเลยนะของคุณอ่ะ
เออ
ไม่แปลกใจเลยถ้า ซูเปอร์แมนใส่กางเกงใน
ใช่
เพราะว่าเขาบอกไงว่าให้ใส่กางเกงในบ่อย
มึงไปดูซูเปอร์ฮีโร่ทุกตัวได้เดดพูลงี้ซูเปอร์แมนงี้แบทแมนทุกคนใส่เกงในเพราะอะไรกูเป็นไส้เลื่อน ถ้าไม่ใส่เกงในเป็นไส้เลื่อนกันนะ เขากลัวตายกันทุกคนนะซูเปอร์แมนอ่ะขอบคุณสถานที่
ก็ ครับ
ร้าน
มีทอัพ
Meet Up Mingle
ก็
บิ๊กอัพมิงเกิลครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ
ก็ตั้งฝากคุณพัมเนี่ย
ก็มี
YouTube
YouTube เอ่อ Instagram
ใช่ Facebook
Facebook TikTok
TikTok อ่า
TikTok
OnlyFans เออ วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ครับผม
ไปแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ